หมายถึงไปเหยียบทางไอ้รถวิ่งนะ นี่ทางทางเดิมครับพี่เกียรติ
เนี่ยเนี่ยตามแมคโคร
อ๋อ เนี่ยแล้วเหมือนที่พี่กิตพี่กิตบอกจริงอะ หงุดหงิดเนาะ เดินขึ้นเดินลงเนาะ
ไม่ต้องบิดมาแล้วนะ มันจะบิดหาเลยสิบล้อ
เบียดหาเราใช่ไหม
อืม เราตักต้าไหนก็ได้นะ
<laughs>
ไม่ต้อง
จริงจริงจริงผมสังเกตนะครับพี่เกียรติ
ไม่ต้องให้ท้ายมัน
เหมือนจะเข้าเข้าไปตรงร่องเราเนี่ยตรงแนวเราเนี่ย
เหมือนเหมือน เหมือนถ้าวิ่งไกลๆเออโอเค
ครับ
แต่ว่าวิ่งใกล้ๆไม่ต้อง ให้ใส่ถึงอย่างเดียวพอ
แต่ว่างานแต่ละใบงานแต่ละงานไม่มีงานสบายนะครับพี่เกียรติเนาะ ต้องอยู่ทำงานหน้าฝนเนี่ย
อ่านอ่านหนึ่งสโลปบายบายไม่มีเลย
นี่ นั่นแหละ
หนึ่งสโลปบายบายไม่ต้อง
เพราะว่าสังเกตพี่กิตไอ้ที่เวลาเวลาเกามาใช่ไหมพี่กิตไม่ค่อยเกาใช่ไหมเออผมสังเกตอะ
ไม่ได้มัน ติดติดนิสัยบูมยาว
มันไม่ถนัด เพราะพี่กิตจะชอบไอ้งอมกีปุ๊บเลย ดึงดึงมางอใช่ไหมพี่
อืม
แล้ว
พี่พี่ติดนิสัยบูมยาวไงบูมยาวมันลากหน่อยเดียวมันก็
เนี่ย มัน ลากไม้ไปอะพี่กิต
มา
ลากเออเนี่ยเกาอะ
ลาก
อ๋อแต่พี่กิตไอ้ม้วนแล้ว
แต่แต่มันติด มันติดนิสัยไง
อ๋อ
มันติดนิสัยมาจากบูมยาวอ่ะ
แต่ถ้าว่าลากมาปกติลองลากดูครับพี่กิต
มันลากได้มันก็ลากได้อะไรแต่ว่ามันติดนิสัยไง
อ่าอ๋อเนี่ยมันจะ หักเข้าอะไรเนี่ย
มันลากสั้นไงของพี่
ครับ
มันจะลากสั้นมันไม่ลากยาวอ่ะ
อ่า
มันลากมาหน่อยเดียวพี่ก็ม้วนเลยไป
มันก็ไม่ได้แตกต่างนะพี่กิตเนาะ แต่ว่ามันก็ไอ้นั่นมันมันจะ
หมอน หมอนบูมยามันพอยืดสุดมันไกลไงเราต้องม้วนเร็วไง
อ่า ครับ
เราต้องม้วนแล้ว
อ๋อ ครับ
ถ้าว่าไอ้บูมสั้นมันมันจะมันมาม้วนแต่แถวนี้
อ่า
ข้างหน้าเนี่ยมันจะลากยาวมันจะเป็นเส้นนี่ไงมันจะม้วนใกล้ถึงเนี่ยมัน
อ่า
มันจะยาวไง
อ๋อ
ของพี่มันไม่เป็นเส้นไงของพี่ม้วนก่อน
ครับ อ่า
ม้วนก่อนเลยปุ๊บยี
<laughs> พวกลอกนาลอกอะไรใช่ไหมแถวบ้านผมเขาจะชอบไอ้แบบเนี้ยไอ้เกามาน่ะ
อ่ะใช่มันต้องนั่นมันต้องใช้รอยควันอ่ะ
รอยฟันน่ะ
ตัวมันจะใช้รอยควัน เหมือนงานงานที่ว่าไม่จำเป็นใช้ อะไรเยอะๆนั่นก็ได้
ครับ
แต่ก็เพื่อนก็ใช้ทุกงานไง ก็พี่ใช้เฉพาะงาน
แต่แต่ถ้าว่าลากมามันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ได้ไม่ไกลนะบูมสั้นนะก็ไปกินเนาะ
มันเป็นเส้นไงมันเป็นเส้นสวยไง
อ่า แต่ว่ามันดูมันดูมันจะดูสวยป่ะเนี่ย
อ่ามันจะดูสวยไง
ถ้าเป็นพื้นบ่อยิ่งสวยเวลาเราลากมา
ไม่เอาอะ
เอาให้เสมอพอ
เอาแต่แค่เสมอระดับ พอแล้วไม่เอาเส้น ไม่เล่นเส้น
<laughs> พอได้เสียเวลาแล้วลากจุ่ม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 มาแต่งก็สวย ก่อเกียร์ดินไม้เรื่อยนะ เขาเขาเรียกเลยนะเออไปเก็บไปไปแค่ดินมานะ เกียร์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 มาเรื่อย อืม แต่ครับมุมสั้นมันมันมันหนุกกว่าใช่ไหมครับพี่เกียรติ
บุมยาวมันหนุกกว่าพี่ว่า
มุมยาวนะ
ปูมสั้น
มันไม่ถึง
มัน มันเก็บงานเก็บอะไรไม่ค่อย บางทีเราลืมด้วยไง
อ๋อ ครับ
เราเรากินกับบูมยาวมา
อ่า เพราะพี่พี่กิตอยู่ไหนก็เกี่ยวถึงหมด
อืม
อ๋อ พอบูมสั้นเนี่ยเออเหมือนเหมือน
มันการวางแผนมันไม่เหมือนกันไง
อ่า ก็เหมือนเหมือนแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยลงไปไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
บูมยาวก็ถึงอ่ะ
อ่าอ๋อ
แน่แน่ด้วยไอ้นี่มันยาวกว่าสองเมตรไง
ครับ
ไอ้บูมบูมยาวตอนที่กลับอ่ะมันมันจะยาวกว่าสองเมตรมันจะถึงนู่น
อ่า อ่านู่นถึงนู่นแหละ
อืม
ตักมาได้หมดอ่ะอ๋อ
ไอ้พอดีเลย
เอา get แล้ว get แล้ว มันไม่ขัดใจ
ไม่ต้องเสียเดินขึ้นเดินลง รถจอดนู่นก็ได้ ถึงบ่ ถึงไว้
อ๋อได้แล้วเนี่ย
ได้เราเอาแนวนู้นให้หมดก่อน
ครับ
สิบล้อยังไม่ถึงเท่าไหร่ขาดหน่อย
จริงๆเนาะครับพี่กิตเนาะมันได้วางแผนเนาะ นี่เนาะ อ๋อเอามาไปทำเอามาทำฐานใช่ไหมเนี่ย
อืม
เพื่อไปเอาดินตรงโน้นนะอ๋อ
ถ้าว่าตัวดินเละลงมามันจะทรุดเลย
ครับ
ยืดได้ ยิงลงไกลๆเลย วัวมันกอง
ยิ่งขับรถใหญ่ยิ่งยิ่งต้องระวังเยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ ไม่ใช่รถใหญ่แล้วขับยิ่งรถใหญ่ยิ่งปลอดภัย
ต้องระวังหมด
ครับ
รถเล็กรถใหญ่ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา
อ่า
เกิดได้ทุก
ผมเห็นเวลาเขายืนยืนยืนแบบชันๆแบบเนี้ยพี่กิตเวลาเอาเอาแบบบางทีมันก็ไอ้ทรุดลงไปใช่ไหมพี่
รถ
ถ้าดินไม่แข็งอ่ะ
มันอยู่ที่ดินด้วย
เออ
ดินแหกได้ง่ายๆอยู่แล้ว
เนี่ย
เหมือนไอ้นู้นมันถ้าว่าเป็นดินแข็งก็มันเจาะถึงตีนได้เลย
อ่า
ยังรับได้น้ำหนัก
ตั้งแต่ดูมาทางบ้านเรายังไม่มีจมทีอะ <laughs>
หมดที่จมแล้ว
ฮะ
ที่จมจำกันหมดแล้ว
อ่า
เขาไม่จมกันแล้วฝั่งนี้
อ่า
สบายหมดแล้ว เขาเลิกจมกันแล้ว
ทางอีสานเนี่ยพอได้คลิปแล้ว <laughs> ขี่รถไปตรงไหนก็ได้ จมทุกวันอ่ะ
เคยก็จมกันแล้วภาคใต้
อืม
จมไม่เป็นกันแล้ว
ตั้งแต่ขับมาเคยเคยไหมครับพี่เกียรติ
จม งานบุกเบิกจมทั้งนั้นน่ะ
งานบุกเบิกไง อ๋อ ที่ว่าลุยนู่นลุยนี่เข้าไปนะ
ลุยป่าเลย
อืม อ่า
ไม่รู้ตรงไหนเป็นอะไรมั่ง แต่พอตกแดดตกเลยมันก็แข็งไปเรื่อย
ครับ
มันก็หมดไปเรื่อยที่จม หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย
แต่ว่าคันแรกของพี่เกียรติก็คือโกเบใช่ไหมขับคันแรกอะ
นี่กับคันแรกที่ไหน
คันแรกที่ว่าขับเริ่มต้นขับอะคันแรกอะ
ผมไม่สุ
ของมันสุ
ปีทีรุ่นหนึ่งไอ้ปี
รุ่นหนึ่ง
ปีทีสองร้อยรุ่นหนึ่งอ่ะ
รุ่นหนึ่งเลย โอ้ control ยาวนะ
คนยาว
<laughs> อยากเข็นเนี่ยเราอยากเข็นตอนขับ control ยาวเลยเนาะ
ไม่รู้ไปไหนแล้วรถไม่รู้ยังอยู่ไหม
รถใครเบี้ย
รถของ ที่บันดอนอ่ะ
ว้า
ในตลาด
โอ้คันคันแรกบูมยาวเลยอะไอ้คันไอ้
ไม่ผมสั้น
control control สั้นนะ control ยาวเลยอะ
ไอ้คนนอนยาวแต่ว่าเป็น
ผมถามหน่อย
ธรรมดา
มันขับขับขับกับ control สั้นมันต่างกันไหมครับพี่เกียรติ
ต่างกัน
ยากยากกว่ากันเนี่ย
มัน มันอยู่
เออข้างหน้านะ
อยู่สูงไง
เอา
อยู่สูงแล้วมันช่วงมันยาวเที่ยวเวียนไฟ
อ่า โอ้
แต่นี่ลูกหมากหลวมด้วยแน่นอนเลย
ตีไอ้ที่ว่าเขาชกมวยอ่ะ
อืม
อืม เออ
อาจารย์ สองร้อยรุ่นหนึ่ง
เห็นไหมฝนพัดไปแล้วเชื่อผมบอก อาการนี้ไม่มีอะ
เดี๋ยวตอนน้ำขึ้นดู ตอนเป็นตอนน้ำขึ้นก็ตอนน้ำลง น้ำจะมา
เออคนทำไมเขาชอบดูน้ำขึ้นน้ำลงเองเองคนนั้นที่ว่าผมเข้าไปดูวันนั้นน่ะแกบอกธรรมชาติอ่ะ ฝนตกให้แกบอกเขาดูน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ
มันแรงไอแรงกดอากาศไง
เออแกที่บอกผม
กับไอ การที่ว่ามันทำปฏิกิริยากับไออากาศ
ครับ
พวกไอ ถ้าว่ามันสูงไงมันจะ
อ่า
ไอเยอะ ไอไอกับเมฆอะมันจะ ทำปฏิกิริยากันไง
อ่าแกบอกว่าน้ำขึ้นน้ำลงไม่โอ้ยดูมันดูฝนตกไม่ตกดูน้ำขึ้นน้ำลงก็รู้เลยแกว่า โอ้
ช่วงหัวน้ำขึ้นหัวน้ำลง
ครับ
ลง ช่วงน้ำสูงอ่ะมันหัวน้ำลงมันก็นั่นแหละน้ำสูงสุดแล้วมันก็ลง
อ่า
มันหัวน้ำขึ้นน้ำแรงดันมันก็สูงขึ้น
ครับ
มันเป็นไอ้ธรรมชาติ มันเกี่ยวกันหลายเรื่องนะพวกรวมชั้นพวกอะไร หาเงินทำลงก็ ต่ำกว่าสิบล้อหรอกนะ
ฮะ
อยู่ต่ำกว่าสิบล้อหน่อยเดี๋ยวไม่ถึง เดี๋ยวเก็บขี้เองไม่ถึง เนี่ยเดี๋ยวพอมาผสมมันเละแป๊บเดียว
ครับ
เหนียวหนึบเลย แม่เปรียบเลยกันเนี่ย แรงน้อยกว่าเพื่อน
คันนี้อ่ะ <laughs>
แรงน้อยแต่ไม่ น้อยเท่าไหร่ ขั้นต่ำมีสองร้อยสี่
คันนี้เนาะ อืมแต่เสียงเดียวถ้าถ้าว่าไม่ลื่นมันก็ขึ้นได้สบายเนาะพี่กิตเนาะไม่ได้มีปัญหาเลยเนาะ อืมโอ้ เราแก่แวะมาดู แวะมาดูแล้วกลับ
ไอ้อินอีกสักเที่ยวสวย ก้อนใหญ่ๆ ไม่งอแล้วทีนี้เล็ก ลื่น ลื่นลื่น
โอ้โห อ๋อถึงพอดีอะ
ยังลื่น
มันเลื่อนนะพี่
ดิน ดินเนี่ยพอเหยียบตัวมันเละหมดนะ
ครับ
มันมีเลนไปแล้ว มันลื่นไปเลย เหยียบ เน้นๆนะครับ หลักฐาน
โอ้พอเหลือแต่แนวนี้ก็สบายแล้วบัดเนี่ยฝั่งนี้เสร็จขึ้นมาก็ ถึงพอดีฝั่งนี้ก็
ดูเล็กมั้ง